เปิดซับศัพท์เกาหลี by ดูซีรีส์ให้ซีเรียสวันนี้ขอเสนอคำว่า ชีกวา ก่อนหน้านี้นะคะพัดเคยเอ่อทำ episode หนึ่งเป็นรวม ยี่สิบ อาชีพภาษาเกาหลีนะคะ รัวๆจุกๆนะคะ ก็จะเป็นรวมอาชีพของหัวหน้าฮงจากซีรีส์ Hometown Cha-Cha-Cha ซึ่งตอนนั้นค่ะคำสุดท้ายคือคำที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยพัดมีแถมไปก็คือคำว่าชีกวาอุยซาที่หมายถึงทันตแพทย์หรือหมอฟันค่ะ ก็ไหนๆก็ทำอาชีพของหัวหน้าฮงที่เป็นพระเอกของเรื่องแล้วเนี่ย พัดก็เลยคิดว่าโอเคงั้น episode เนี้ยพัดจะมาทำรวมคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับอาชีพของนางเอก หรือคุณหมอฮเยจินนะคะ ที่เป็นทันตแพทย์ ก็จะรวมคำศัพท์ที่มีความเกี่ยวข้องกับทันตกรรม เกี่ยวกับคลินิกหมอฟันต่างๆ ที่เรามักจะได้ยินในซีรีส์เนาะซึ่งไม่ใช่แค่ในซีรีส์ Hometown Cha-Cha-Cha ค่ะ อาจจะได้ยินในชีวิตประจำวันได้ด้วย ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะว่าคำศัพท์ที่มีความเกี่ยวข้องกับชีกวาเนี่ยมีอะไรบ้าง แน่นอนค่ะ เริ่มจากคำแรกเลยก็คือคำว่าชีกวา ชีกวาคำนี้นะคะ ลองหาในดิกแล้วเนี่ยความหมายของมันก็คือมีความเกี่ยวกับ dentistry ทันตกรรม ซึ่งพัดเนี่ยก็ไปโยนคำถามใส่ซอนเซงนิมมาค่ะว่า พระเอกของเรื่องอะชอบเรียกนางเอกว่าชีกวาตลอดเลย มันแปลว่าหมอฟันด้วยได้หรือเปล่า ซอนเซงนิมก็เลยให้คำตอบมาว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยคำว่าชีกวามักจะมีความหมายว่าคลินิกทำฟันหรือเกี่ยวกับทันตแพทยศาสตร์มากกว่าค่ะ ก็พอซอนเซงนิมบอกว่ามันมีความแบบเกี่ยวกับคลินิกทำฟัน ก็เลยทำให้พัดเนี่ยนึกถึงตอนที่คุณหมอฮเยจินมาที่หมู่บ้านกงจินครั้งแรกค่ะ ตอนนั้นเขาไปเจอกับน้องเด็กสองคนน้องโบรากับอีจุนเนาะที่น้องฟันน้ำนมหัก คุณหมอก็เลยถามว่า혹시 근처에 치과 있니 혹시 근처에 치과 있니 ก็คือไม่ทราบว่าแถวนี้มีคลินิกทันตกรรมหรือคลินิกทำฟันไหม คือคุณหมอก็ใช้คำว่าชีกวาในก่อนในการถามน้องๆนะคะ ซึ่งหลังจากที่คุณหมอตัดสินใจมาเปิดคลินิกที่หมู่บ้านกงจินเนี่ย ชื่อคลินิกของคุณหมอค่ะ ก็มีชื่อว่ายุนชีกวา ยุนที่มาจากนามสกุลยุนของยุนเฮยจิน ชีกวาที่หมายถึงคลินิกทันตกรรมค่ะ ซึ่งก็เป็นชื่อที่ค่อนข้างตรงตัวค่ะ แปลว่าคลินิกทันตกรรมยุน ก็จริงๆ ถ้าทุกคนลองสังเกตชื่อร้านต่างๆ หรือชื่ออะไรแบบนี้ของที่เกาหลีนะคะ เขาจะค่อนข้างใช้ชื่อที่ตรงตัวเลยค่ะ ถ้าเราเป็นร้านที่ขายคิมบับ ก็จะเป็นแบบชื่อเราแล้วก็คิมบับต่อเลยอะไรแบบนี้ เป็นคนเกาหลีมักจะตั้งชื่อตรงตัวเสมอ ก็คลินิกทันตกรรมเองก็เช่นกันนะคะ อ่ะหลังจากที่คุณซันเซงนิมเนี่ยให้ให้คำตอบไปแล้วว่ามันคือเกี่ยวกับคลินิกทันตกรรม เกี่ยวกับทันตแพทย์อะไรต่างๆ อ้าวแล้วถ้าแบบนี้เราอยากจะเรียกเรียกหมอฟันเนี่ยเราควรเรียกว่าอะไร ซอนเซงนิมก็เลยบอกว่าถ้าจะเรียกจริงๆแล้วเนี่ยควรเรียกว่าชีกวาอุยซาซอนเซงนิม ก็ชีกวาก็คือเกี่ยวกับทันตกรรม อุยซาคือหมอ ซอนเซงนิมหมายถึงครู แต่ว่าซอนเซงนิมตรงนี้เนี่ยก็สามารถใช้ต่อท้ายอาชีพเพื่อยกย่องบุคคลได้เช่นกันค่ะ ซึ่งนอกเหนือจากคุณหมอยุนแล้วเนี่ยในคลินิกยุนชีกวาเนี่ยก็ยังมีผู้ช่วยใช่ไหมคะ คุณหมอเนี่ยก็มีผู้ช่วยที่เป็นเพื่อนของตัวเองที่ชื่อว่าพโยมีซอน ทีนี้พัดก็ลองสังเกตค่ะว่าเวลาคุณหมอเนี่ยเรียกเพื่อนเวลาทำงานอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ก็จับความได้ว่าเขาเรียกว่าพโยเซม พโยเซม พโยมาจากนามสกุลพโยมีซอน เซมย่อมาจากซอนเซงนิมค่ะ อย่างที่พัดบอกไปเมื่อกี้นะคะว่าคำว่าซอนเซงนิมสามารถใช้ต่อท้ายอาชีพหรือยกย่องบุคคลได้ การที่หมอฟันจะเรียกผู้ช่วยที่ก็มีความสามารถเฉพาะทางต่อหน้าคนไข้ว่าเซม ก็เป็นคำที่ค่อนข้างเหมาะสมแล้วก็เป็นธรรมชาติค่ะ มีหมอแล้วมีผู้ช่วยแล้ว ในคลินิกก็ต้องมีคนไข้ค่ะ ซึ่งคำว่าคนไข้ในภาษาเกาหลีก็คือฮวันจาบุน ฮวันจาบุน คำนี้ก็ได้ยินคุณหมอ เอ่อพูดบ่อยๆเหมือนกันนะคะ ตอนที่เวลามีคนไข้มาหาที่คลินิก ซึ่งหลังจากที่คนไข้มาหาแล้วเรียบร้อยเนี่ย คุณหมอก็จะเชิญไปที่ห้องตรวจใช่ไหมคะ ซึ่งคำว่าห้องตรวจภาษาเกาหลีก็คือ ชินเรียวชิล ชินเรียวชิล ซึ่งคำนี้นะคะ แอบมี trick นิดหน่อยตอนที่พัดเนี่ยสลับไปดูซับเวอร์ชันเกาหลีเพื่อจะเอามาทำรายการเปิดซับนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะพัดเคยเรียนคำศัพท์ที่มีความเกี่ยวข้องกับห้องหรือสถานที่ที่เป็นห้องต่างๆนะคะ ซึ่งคำเหล่านั้นอย่างเช่นคำว่า 교실 ที่หมายถึงห้องเรียน หรือ 사무실 ที่หมายถึงสำนักงานนะคะ ทุกคำจะมีคำว่า 실 อยู่ค่ะ ตอนที่พัดสลับไปเปิดซับเพื่อหาคำว่าเอ๊ะห้องตรวจเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย ก็ไปเจอคำว่าชินเรียวชิล ก็เป็นหนึ่งใน trick ในการแบบหาคำศัพท์นะคะว่าอะไรก็ตามที่มีคำว่า 실 เนี่ยต่อท้ายเนี่ยตีไว้ก่อนว่าอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับห้องแล้วลองไป search ดู ซึ่งก็พบว่าโอเคมันมีความหมายว่าห้องตรวจจริงๆค่ะ หลังจากที่คนไข้มาหาหมอแล้วเข้าห้องตรวจแล้ว ทุกคนมาหาชีกวาเพื่ออะไรคะ ทุกคนมาหาชีกวาเพื่อรักษาชีอา ชีอา ชีอาก็คือฟันค่ะ ทุกคนมาหาหมอฟันต้องมาต้องมารักษาฟันแน่นอนอยู่แล้วแหละ ซึ่งตอนแรกก็นึกว่าจะมีแค่คำนี้คำเดียวค่ะ ที่มีความหมายว่าฟัน แต่พอลองไปหาในดิกอีกทีนึงเนี่ยคำว่าฟันยังสามารถเรียกได้อีกสองแบบค่ะ สามารถเรียกว่า อี หรือเรียกว่าชีก็ได้เหมือนกัน มีความหมายว่าฟันเหมือนกันกับคำว่าชีอาเลยค่ะ และอย่างเมื่อกี้นะคะ ที่พัดบอกไปตอนต้นว่าตอนคุณหมอมาที่หมู่บ้านกงจินครั้งแรกเจอน้องโบรากับอีจุนใช่ไหมคะ ตอนนั้นเนี่ยฟันน้ำนมของน้องอีจุนหลุด คำว่าฟันน้ำนมค่ะ ภาษาเกาหลีก็คือคำว่ายูชี ยูชี ก็เป็นประโยคที่คุณหมอพูดออกมาค่ะว่ายูชิกาปาจอกุนา ก็คือโอ้ฟันน้ำนมหลุดออกมานี่เองอะไรอย่างนี้ ทีนี้ในตอนเด็กค่ะ สิ่งที่เจ็บที่สุดของเราตอนตอนเกี่ยวกับฟันเนี่ยก็น่าจะเป็นตอนฟันน้ำนมหลุดอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่พอโตขึ้นมาเนี่ยเราก็จะพบกับความเจ็บปวดอื่นๆในช่องปากของเราเนาะเหมือนอย่างในซีรีส์นี้เนี่ยที่จะค่อนข้างมีคนสูงอายุมารักษาฟันมากมาย ก็ในนั้นค่ะก็มีการรักษารากฟันที่คุณแม่ข้างห้องของคุณหมอเนี่ยมารักษาใน episode แรกนะคะ ซึ่งคำว่ารักษารากฟันนี่ก็คือคำว่าชินกยองชีริโย ชินกยองชีริโย คำว่าชินรยองค่ะ หมายถึง nerve หรือเส้นประสาทนะคะ ส่วนคำว่าชีริโยหมายถึงการรักษาค่ะ พอนำมารวมกันเป็นชินกยองชีริโยเนี่ยก็เลยกลายเป็นการรักษารากฟัน และอีกการรักษาหนึ่งค่ะที่ผู้สูงอายุหลายคนในเรื่องค่อนข้างกังวล ก็คือการทำรากเทียมเนาะเพราะว่าค่อนข้างมีราคาสูง ในซีรีส์ค่ะก็จะพูดคำว่า 임플란트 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 เนี่ยตอนที่เห็นคำศัพท์นี้ครั้งแรกก็มีความเอะในใจ ดูไม่ใช่ภาษาเกาหลียังไงชอบกล พัดก็เลยลองไป search ดูค่ะ ก็พบว่าคำว่า implant เนี่ยก็คือทับศัพท์มาจากคำว่า implant I M P L A N T ที่มีความหมายว่ารากเทียม ก็เท่าที่เข้าใจคือน่าจะเป็นคำศัพท์ในแวดวงทันตกรรมทันตแพทย์ที่ใช้กันทั่วโลกอยู่แล้ว เกาหลีก็คือทับศัพท์ไปเลยตามตรงตามตัวนะคะ เช่นเดียวกันกับคำว่าคือราอุน คือราอุน คราอุนก็ทับศัพท์มาจากคำว่า crown C R O W N S ที่ก็เป็นคำศัพท์เฉพาะที่หมายถึงครอบฟันเหมือนกันค่ะ นอกจากการทำรากเทียม การครอบฟันแล้วเนี่ย อีกสิ่งหนึ่งที่มีการพูดถึงในซีรีส์คือฟันปลอมค่ะ ตอนที่คุณกำรีนะคะ คุณยายที่กังวลว่าไม่อยากทำรากเทียมเลยถอนฟันไปให้หมดแล้วใส่ฟันปลอมดีกว่า ฟันปลอมที่คุณยายอยากใส่นะคะ ภาษาเกาหลีเรียกว่า ทรีนี ทรีนี และสุดท้ายนะคะกับอีกหนึ่งอาการที่พัดเชื่อว่าเราทุกคนน่าจะเคยไปหาหมอฟันด้วยสาเหตุนี้ด้วยกันทั้งนั้นค่ะ ทุกคนน่าจะต้องเคยชุงชี ชุงชี ชุงชีนะคะก็คือฟันผุค่ะ ก็สมัยเด็กที่คิดว่าตอนที่เราไปหาหมอฟันครั้งแรกก็น่าจะเกิดจากการที่เราฟันผุนี่แหละค่ะ ที่ทำให้เราได้รู้ว่ามีอาชีพนี้อยู่บนโลกเนาะอาชีพหมอฟันที่เราต้องไปอ้าปากให้คุณหมอดูว่าฟันของเรามีสุขภาพเป็นยังไงบ้างในตอนนี้ ซึ่งแน่นอนค่ะ ถ้าเราไม่อยากฟันผุเนาะตอนเด็กๆ หรือแม้กระทั่งตอนโตเนี้ยสิ่งที่เราจะทำให้ฟันของเราแข็งแรงได้ก็คือการแปรงฟันใช่ไหมคะ อุปกรณ์ในการแปรงฟันของเราเนี่ยก็คือแปรงสีฟันกับยาสีฟัน ซึ่งจะเป็นสองคำศัพท์ที่พัดจะแถมให้ในวันนี้ค่ะ ก็คือแปรงสีฟันนะคะ ภาษาเกาหลีคือชิดซอร์ ชิดโซลชิดโซลแปรงสีฟัน ในขณะที่ยาสีฟันในภาษาเกาหลีนะคะ เรียกว่าชียัก ชียัก ซึ่งชียักเนี่ยมีความอยากเล่าเล็กๆน้อยๆนะคะ เมื่อกี้ที่พัดบอกว่าชีหมายถึงฟันใช่ไหมคะ คำว่าอยากเนี่ยมีความหมายว่ายาค่ะ ถ้ามีคำว่าอยากตัวเดียวแปลว่ายา พอมารวมกันมันก็คือฟันกับยา ก็เป็นยาสีฟัน ซึ่งถ้าเราไปเกาหลีเนี่ย ตอนนั้นพัดเคยไปย่านหนึ่งที่ มีผู้สูงอายุเยอะหน่อย พัดจะเจอร้านขายยาเยอะมากค่ะ แล้ว ประตูกับหน้าต่างจะติดคำว่าอยากตัวใหญ่ๆ เหมือนบ้านเราที่ติดคำว่ายาตัวใหญ่ๆ ก็ถ้ายังไงทุกคนถ้าได้ไปเกาหลีเมื่อไหร่เนี่ย ลองไปสังเกตดูนะคะว่าหน้าร้านยาทุกร้านเนี่ยจะมีคำว่าอยากอยู่ อย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าอยากแปลว่ายาแล้วนะคะ คำศัพท์ สิบสอง คำวันนี้อาจจะดูเยอะนะคะ แต่ว่าถ้าเราเนี่ยค่อยๆท่องวันละนิดวันละหน่อยเนาะ วันละคำก็ได้ค่ะ ลองทำสม่ำเสมอเหมือนกับการแปรงฟันเนาะ ถ้าท่องทุกวันเดี๋ยวมันก็ค่อยๆแข็งแรงไปเอง ถ้ายังไงฝากติดตามรายการเปิดซับศัพท์เกาหลี by ดูซีรีส์ให้ซีเรียสทุกวันจันทร์และวันศุกร์ผ่านช่องทาง YouTube The Standard Podcast และ Podcast Player ทุกแพลตฟอร์มด้วยนะคะ เพราะทุกซับมีศัพท์น่ารู้เสมอ อันยอง